หุ้นส่วนควรคิดเรียกว่าอะไรดีสำหรับการกระทำของสมศักดิ์ นะครับ เขาเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา 112 นะครับและเป็นผู้ต้องหาขัดคำสั่งคสช.เขาโดนคดีพรบคอมพิวเตอร์และคดีอื่นๆอีกหลายคดี ต่างกรรม ต่างวาระ พยายามยุยงปลุกปั่นให้เด็กออกมาเคลื่อนไหวต่อต้าน ตัวเขาปรากฏว่าตอนนี้พิการไปครึ่งซีก นะครับจากเส้นเลือดฝอยในสมองแตก นะครับ การเคลื่อนไหว ของสมศักดิ์ เจียมธีรสกุลครั้งนี้ นะครับคงเป็นคำตอบชัดเจนว่าสมศักดิ์โกหกอย่างไรและไม่ใช่เรื่องแรกเขาโกหกมาโดยตลอด แต่สุดท้ายนะฮะ ความจริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของสมศักดิ์ เจียมธีรสกุล หัวหน้ากลุ่มขบวนการล้มเจ้าเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับมีการกุข่าวนะครับบอกว่า เรื่องวังวชิราลงกรณ์คอมเพล็กซ์นะฮะ ปรากฏว่ามีการปล่อยข่าวลักษณะดังกล่าวออกมานะครับเพื่อดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเราไปดู ภายหลังนะครับ สำนักพระราชวังได้ไปมีการเผยแพร่คลิป ดีวิทัศน์นะอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชหรือสนามม้านางเลิ้งเดิม257ไร่ ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างตามพระดำริ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับวชิราลงกรณ์ในรัชกาลที่10ครับ
อุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเกิดขึ้นจากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงตั้งพระราชหฤทัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานอุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้แนวพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำซึ่งนำมาเป็นแนวคิดหลักในการออกแบบสวน พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ ที่สำคัญ อุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ เป็นสถานที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานไว้ สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของมนุษย์กับธรรมชาติ และเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานคร เสริมสร้างคุณภาพชีวิตทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เป็นสถานที่ศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อม เพื่อเด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไป สอดคล้องกับพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พื้นที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติ เป็นที่ดินในพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้เป็นสวนสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงชน ครอบคลุมพื้นที่ 279 ไร่ โดยเริ่มพัฒนาแบบตั้งแต่พุทธศักราช 2561 คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในพุทธศักราช 2567 อุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้เป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งเป็นหัวใจและศูนย์กลางของอุทยาน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติ จึงมีแนวคิดการออกแบบที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 9 บ่อน้ำเลข 9 สะพานเลข 9 สะพานหยดน้ำพระทัย สะพานไม้เจาะบากง น้ำพระราชหฤทัยดั่งสายน้ำที่หล่อเลี้ยงคนไทยมาตลอด 70 ปี สวนแห่งนี้สะท้อนหลักการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ทั้งยังออกแบบให้เป็นพื้นที่รองรับน้ำหรือแก้มลิงในยามวิกฤตจากอุทกภัยอีกแห่งของกรุงเทพมหานคร อุทยานเฉลิมพระเกียรติร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ราว 4,500 ต้น จัดวางคล้ายคลึงป่าธรรมชาติ ปลูกไม้ที่มีความหมายและมีประโยชน์ เช่น การปลูกพืชกรองฝุ่น การปลูกไม้โตเร็วเพื่อสร้างร่มเงา ต้นไม้ประจำจังหวัด ไม้หายาก และพืชบำบัดน้ำ สร้างระบบนิเวศที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน นอกจากจะให้ความรู้ หลากมิติที่เข้าถึงได้ง่าย ผู้คนยังได้รับความสุขจากธรรมชาติ ภายในสวนยังมีเส้นทางเดินและวิ่ง ทางปั่นจักรยาน รายล้อมด้วยทัศนียภาพที่งดงาม มีสนามออกกำลังกายกลางแจ้ง ลานกิจกรรมและนันทนาการ ลานริมน้ำ ร้านค้าจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ลานจอดรถ และส่วนอำนวยความสะดวก มีการใช้พลังงานทดแทน รวมถึงใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาบริหารจัดการเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชน วีดิทัศน์นี้คือภาพรวมของอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สวนแห่งความสุขและความยั่งยืน
นั่นคือวิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับมหาวชิราลงกรณ์นะครับในรัชกาลที่ 10 ส่งมอบที่ดินมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท นะครับให้กับประชาชน ดร.สุพนัส อภิญญาณหรือดร.นิวนักวิจัยภายใต้สถาบันวิจัย คณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ นะครับประเทศสหรัฐอเมริกาได้โพสต์ Facebook กรณีสมศักดิ์เจียม นะครับอดีตอาจารย์นะฮะของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะวิชาประวัติศาสตร์และคณะศิลปศาสตร์ นะครับปัจจุบันลี้ภัยอยู่ในประเทศฝรั่งเศส อ้างว่าจะนำสนามม้านางเลิ้งไปทำวังวชิราลงกรณ์คอมเพล็กซ์นะครับว่า นิทานล้างสมองของเด็กสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเรื่องวังวชิราลงกรณ์คอมเพล็กซ์ดูเหมือนจะปัญญาอ่อน พอๆกับนิทานหลอกเด็กไปติดคุกนะครับของปิยบุตรแสงกนกกุล <coughs> เรื่องสมบูรณาญาสิทธิราชจำแรง เพราะมันช่างห่างไกลจากความจริงเหลือเกิน สำนักพระราชวัง เผยแพร่แบบจำลองอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จนะครับ พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 หรือสนามม้านางเลิ้งเดิมในพื้นที่ 297 ไร่ นะครับเกิดขึ้นจาก พระราชนิพพานนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงตั้ง พระราชหฤทัยนะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรม ชนาถ ชกาธิเบศรนะครับมหาภูมิพลอดุลยเดช นะครับและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นะครับ พระบรม พระราชชนนีพันปีหลวงนะครับพระราชทานอุทยานนะเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ตามพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ นะครับผ่าน องค์ความรู้เรื่องป่าเรื่องน้ำซึ่งนำมาเป็นแนวคิดในการออกแบบสวน สาธารณะปอดแห่งใหม่ สวนป่ากลางเมืองป่า3อย่าง ประหยัด4อย่าง โดย พืชกรองน้ำพืชที่ชุ่มน้ำ ตกแต่งด้วยพืชนานาชนิดโดยมีต้นไม้ใหญ่ 4,500 ต้น ต้นไม้ประจำจังหวัดต้นไม้หายาก ต้นไม้โตเร็ว โดยคล้ายคลึงกับป่าธรรมชาติและยังปลูกพืชกรองฝุ่นและปลูกพืชบำบัดน้ำด้วย จุดสำคัญนะ พระบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงในรัชกาลที่ 9 สระน้ำเลข 9 สะพานเลข 9 สะพานหยดน้ำ พระ ไทยสะพานไม้เจาะบากงในแนวคิดน้ำคือชีวิต จากนภาผ่านภูผาสู่นาทีนะครับและโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริ ในการฟื้นฟูป่า นะครับรักษาแหล่งน้ำ ทฤษฎีใหม่กังหัน ชัยพัฒนา บ่อปลานิลฝายชะลอน้ำนะครับแหล่งทดแทน นะครับ อีกทั้งยังเป็นพื้นที่แก้มลิงแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครเชื่อมโยงคลองผดุงกรุงเกษม กับคลองเปรมประชากรนะครับคลองสามเสนอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีสนามเด็กเล่น ลานกีฬากลางแจ้ง ลานริมน้ำท่าเรือทางปั่นจักรยานร้านอาหารร้านกาแฟ ห้องน้ำที่จอดรถเพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับคนพิการ โดยอุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ จะแล้วเสร็จและจะเปิดในปี 2567 นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแรกนะครับที่สมศักดิ์ เจียมธีรสกุล นะครับได้หลอกลวงประชาชน ร่วมกับกลุ่มขบวนการของเขา นะครับที่จะหลอกลวงประชาชนโจมตีดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์และ หลอกเด็กนิสิตนักศึกษานั้นติดคุก สมศักดิ์เป็นคนกลุ่มแรกฮะ ในปี 2516 จากเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 ขออภัย 6 ตุลา 19 สมศักดิ์เจียมธีรสกุลถูกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหลอก นะครับเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย สุดท้ายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลถูกจับ นะครับเข้าคุก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ให้พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ นะครับ ทำการนิรโทษกรรม ทั้งหมด นะครับเรียกให้ไปพบและต่อมาสมศักดิ์ ก็ไปพบกับพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ นะครับจากนั้นได้ทุนการศึกษาของพระเจ้าอยู่หัวไปเรียนยังต่างประเทศ สิ่งที่สมศักดิ์ทำอยู่ตอนนี้ หุ้นส่วนควรคิดเรียกว่าอะไรดีสำหรับการกระทำของสมศักดิ์ นะครับ เขาเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา 112 นะครับและเป็นผู้ต้องหาขัดคำสั่งคสช.เขาโดนคดีพรบคอมพิวเตอร์และคดีอื่นๆอีกหลายคดี ต่างกรรม ต่างวาระ พยายามยุยงปลุกปั่นให้เด็กออกมาเคลื่อนไหวต่อต้าน ตัวเขาปรากฏว่าตอนนี้พิการไปครึ่งซีก นะครับจากเส้นเลือดฝอยในสมองแตก นะครับ การเคลื่อนไหว ของสมศักดิ์เจียมธีรสกุลครั้งนี้ นะครับคงเป็นคำตอบชัดเจนว่าสมศักดิ์โกหกอย่างไรและไม่ใช่เรื่องแรกเขาโกหกมาโดยตลอด แต่สุดท้ายนะฮะ ความจริง คือความจริง ความจริง มีสิ่งเดียว พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน